สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สีผมใหม่สวยแปลกตามาก โอ๋ ภัคจีราเปลี่ยนสีผมใหม่ หลังกลับมาเป็นโสด สวยจนต้องร้องว้าว โอ๋ ภัคจีราเปลี่ยนสีผมใหม่ หลังกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง งานนี้ต้องบอกเลยว่า สวยจนต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว ฟ้าผ่ากลางดึกหลังพิธีกรนักแสดงสาว โอ๋ ภัคจีราประกาศเลิกสามี เฟียส มธุกร หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน สิบสาม ปี และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือน้องแสนดี โดยทั้งคู่ได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พี่น้อง และทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องแสนดีเท่านั้น โดยทางด้านโอ๋ ภัคจีราประกาศเลิกสามีเฟียส มธุกรผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกัน โกรธกัน โอขอให้ทุกคนเข้าใจ โอขอบคุณ ป๊า ม้า และพี่น้องครอบครัวพี่เฟียสที่เอ็นดูโอมาตลอด และขอขอบคุณพี่เฟียสที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูก ล่าสุดทางด้านโอ๋ ภัคจีราได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอจากแอปพลิเคชันสุดฮิตอย่าง TikTok ฟิลเตอร์เปลี่ยนสีผม ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าดูสวยแปลกตามากๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ที นิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ